ที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงินะครับ ก็มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน สิบหก ท่าน และอาสาสมัครอีก สาม ท่านเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีโอกาสร่วมกันรับฟังธรรมนะครับ จากพระอาจารย์ฐานิโยนะครับ ซึ่งท่านก็ได้บรรยายธรรมเป็นภาคภาษาญี่ปุ่นผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย และนอกจากนี้นะครับ ในแต่ละท่านก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมปฏิบัติธรรม มีโอกาสร่วมกันเดินสมาธิ รวมกันวันละประมาณ หก ชั่วโมงอย่างสบายๆทีเดียวครับ โดยทุกๆท่านนะครับ ได้มีโอกาสประกอบปุญญกริยา ทั้งการทำทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ร่วมกันประเคนภัตตาหาร ถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญด้วย ในเรื่องของสมาธินี่เองนะครับ ชาวญี่ปุ่นก็ได้มีโอกาสรับฟังเรื่องของการฝึกสมาธิ เรื่องของความสำคัญในการนั่งสมาธิ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่เพิ่งได้เริ่มในการฝึกสมาธิใหม่นั่นเอง นอกจากจะมีการนั่งสมาธินะครับ หลายท่านก็ได้มีโอกาสลองเดินสมาธิ โดยการทำให้กายสบายใจสบาย ให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างง่ายๆสบายๆ ท่ามกลางอากาศธรรมชาติของญี่ปุ่นนะครับ ที่ในตอนนี้ก็เป็นอากาศแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมที่สบายๆทีเดียว จากนั้นนะครับ ทุกๆท่านก็ได้ร่วมกันสัมผัสกับความสุขภายในด้วยอารมณ์สบายใจที่หยุดนิ่ง ได้รับความสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรม ท่ามกลางสภาพอากาศแวดล้อม แล้วก็รวมไปถึงธรรมชาติที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงินะครับ มีความสัปปายะในเรื่องของการปฏิบัติธรรมมากทีเดียว ในระหว่างเข้าร่วมโครงการนะครับ หลายท่านก็ได้ร่วมกันรับบุญไวยาวัจมัยครับ บุญสำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบครับ ร่วมกันรับบุญปลูกหญ้าที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรม เพื่อให้ในอนาคตนะครับ ต้นหญ้าแล้วก็รวมไปถึงต้นไม้ต่างๆ ให้ความร่มรื่น แล้วก็สร้างบรรยากาศสบายๆให้กับผู้ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย โดยที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิแห่งนี้นะครับ ก็ได้จัดประพฤติปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ เป็นประจำมาอย่างตลอดต่อเนื่อง เป็นรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แล้ว เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวญี่ปุ่นครับ ที่สนใจในการเข้าถึงความสุขภายใน ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่สวยสดงดงาม แล้วก็มีความร่มรื่น มีความสัปปายะในทุกๆเรื่องทีเดียว อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ